เห็นแดงๆ แวบๆ แม่กิ๊กว่า โอ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง สองดอกเนาะ
จ้ะ
สองเลยเนาะ ดอกบาน
สองดอกจ้า
โอ้ ดอกนี้งามคักเนาะ
จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ FC เบิร์ดสุผู้สุคนคือเก่าครับมื้อนี้ครับผม
จ้า สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกันวันที่ 12 จ้า ตุลาคม ปี 2566 จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
มื้อนี้ขึ้นภูคือเก่าเด้อครับผม
พิกัด
มาภูจองเนาะ
จ้า ภูจองก็อยู่ในเขตบ้านหนองเม็กค่ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า กลับไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้า มื้อนี้ขึ้นภูสิทันลิงบ่เนาะ
<laughs>
ไปกันค่ะ ไปลุ้นกันจ้า สิมีเห็ดหยังเฮาเก็บแน่จ้า
ไปกันครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งครับ มื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ ไปครับผม อ้าว ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ครับผม ก็เป็นเห็ดกออีกคือเก่าครับผม
ขอกระตาซะเลย
ขอกระตาเลยแม่กิ๊ก ดอกแรก
กินคือเก่า แต่ว่าก็โอเคอยู่จ้ะ
เนาะ
จ้ะ มาอีกดอกนึงนำอับข้างอ้ายนะ แม่งกินดีแฮงจ้ะ นี่อีกอ้าย
ใช่ละ
เกือบ
โอ้ย เกือบหมด
เกือบเบิด กินแซ่บกินนัว
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
แมงกินครับผม
มีข้างหลังอ่ะอีกดอกนึง
โอ้ย แมงกินขนาดเด้อพี่น้อง แต่ละดอกบ่พลาดนี่
แมงหอย แมงหอย
ตัวกินเพิ่นเนาะ
โตดโปดอยู่จ้ะ เป็นกันจ้า
นี่ครับผม โอ้ นี่ก็แมงกินนี่คือ
ดอกนี่บักใหญ่พี่น้องก็ยังเกือบเบิดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ
ลูก
แต่ว่าเพิ่นหังกินคักกินแน่ พี่ กินเกือบเบิด
เอาที่เพิ่นเหลือแหละครับ นี่อีกนั่นอีกสองครับ
สาม สาม เอาสาม
สามเลยบ่
สาม
โอ้ นี่เนาะ
ไอ้บ่ทัดถ่ายรูปให้แน่นี่
เอา ถ่าย ถ่าย
จ้ะ ติดกันเลยอ้าย
สองเลยเนาะ
จ้ะ
ติดกันสองคนเนาะ
ดอกใหญ่จ้ะ
ดอกใหญ่ดีแฮงครับ
โอ้ย ขาเพิ่นพุ่นน่ะ
ดอกนี้ปอดแหน่จักหน่อย กินอยู่ของบ่หลาย
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ ท่านได้เข้าสีอยู่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ เพิ่นสงสัยเพิ่นเหยียบพี่น้อง ดอกหนึ่งมุนไอ้ปุ๋ยดอกนี้ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้มุนเป็นเชือกไป
นั่นครับ
จ้ะดอกนึงจ้ะ
อ้าวเห็ดขาวครับผม
ผึ้งขาวจ้ะ อีกดอกจ้าผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ
อุ้ยขางามอยู่เตือนเนาะ
จ้ะ เพิ่นกำลังมาเฝ้า
พูดอีกดอก พูดอีกดอกหนึ่งมีกี่พูด
จ้ะ
นี่ เนี่ยมาแต่ผลเห็นขาว
สามารถ เห็นเนาะเจ้า
<laughs>
อีกดอกนึงจ้ะ
อู้ดอกนี้งามอยู่เนาะ
หอยกำลัง เป่า อีกดอกนึงแม่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ไม่กิ๊ก
แม่นจ้า
โอ้เนี่ยมาไกลก็เห็นกันตัวไม่กิ๊ก <laughs>
ไปได้อยู่
ขาวดอกนี้งามเนาะ
จ้ะ เห็ดปวกจ้ากำลังโผล่
<laughs>
แม่งกินจ้ะพี่น้องอีกดอกนึงไอ้
แม่นครับ
ดอกนี้แม่งบ่กิน
แต่ข้างดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
พอจูมมาเนาะพี่น้องเอ้ย
พอดี จังหวะนี้แหละ
โอ้พี่น้องมาเนี่ย
สองเหียงเนาะ
สองดอกเฮี้ยงกันเลยครับเห็ดกอดอกสวยๆครับผม
จ้ะพอดีสวย
งามๆเลย เห็นแดงๆแวบๆไม่กิ๊กว่าโอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องสองดอกเนาะไม่กิ๊กเนาะ
จ้ะ
งามเลย โอ้ยพี่น้องบาดนี้
นี่จ้าอีกแล้วสวยๆเลย
เฮี้ยงกันเลยเนาะไม่กิ๊ก
จ้า
ออกใหม่ๆเด้อครับ
จ้า
เห็ดกอออกใหม่อีกแล้วครับท่าน
จ้ะอีกไอ้
พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับผมอุ้ย งามเลยครับผม
เพิ่นมีแดดออกไหมนะโอ้มีลูกหน่อยอีกไอ้
ปกไว้ก่อน นั่นแล้ว มาหามืออีกอีก
อีกจ้ะ
กำลังเข้าสีเล็กๆน้อยๆเนาะ
จ้ะ อีกจ้ะ อ้ายเห็นดอกหนึ่งบ่
แม่น
ขี้เห็นอีก
ใส่ล่ะ
นี่ค้างพวกกี้ของค้างเลยถอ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 ย
โอ้ นี่ครับ
นี่ค่ะที่ใต้ใบตองเนี่ย นี
อุ้ย่ รุ่นเดียวกันเนาะ
จ้ะ งามแฮงจ้ะนี่
เอาพี่น้องบัดนี้เฮ็ดเผิงแดงขาลายโอ้ขาห่างเนาะ
ผึ้งแดงข้ามจ้ะ
ว่าผิด เผิงแดงข้ามครับผมอุ้ย
ขาตันอ้ายขาตันอุ้ย
อุ้ย ออกมาอีกแล้วครับผม
สัญญาณที่ดีนะเนี่ยสวยๆเลยจ้า
ผึ้งแดงขาลายเด้อพี่น้องบาดนี้ ดอกแรกของภูจองเนาะ
ผึ้งแดงดอกแรก เหลือดอกหนึ่งจ้า
ละโงกแดงกำลังสิบานเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ เอาขาไปดอกเนาะ
เอาปอกมันไว้ เออ จ้ะ โอเค ไป พูนอีกแม่นบ่ บานหนึ่งอยู่ พี่น้อง นี่ก็บานหนึ่ง บานใหม่เบิดสุดสุอันเลยเนาะ ย่างมาหั่นเนาะ
จ้ะ
มีเห็ดละโงกแดงบานนี่ เอ้า ลุ้นนำกันครับว่าสิมีจูมบ่ <laughs> เห็ดกอครับผม
กออีกจ้ะ
แต่ดอกใหญ่อยู่ บ่ทันมีสีเนาะ
จ้ะ
มีหน่อยๆ
อีกดอกจ้ะ
โอ้ ดอกนี้งามคักเนาะ
จ้ะ
โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ อีกดอกหนึ่งครับผม
บานแล้วเนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นนี่คือขาแดงๆ
ไข่แต่ว่าลิงบ่บีเหล่นมานี่
บ่เห็นเนาะ บ่เห็นลิงบีเนาะมื้อนี้
เพิ่นยังว่า
จังหวะ เพิ่งเข้า
เห็ดปวกจ้า โอ้ย เห็ดปวก
หาอึดแฮงเด้อครับมื้อนี้
หายากหน่อยเนาะ เห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ
เบิดแล้วบ่ เบิดรอบแล้วบ่ บ่ายแล้วบ่จ้า นี่จ้ะ
ห่างกันเนาะ
นี่จ้ะ บาน
โอ้ย บาน
ห่างให้หน่อย
ห่างหลายครับ
บานกระดอกน้อยๆ ขออนุญาตดึงเอาเลย บ่ได้จิ้มเลยจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่น
ดอกน้อยหลายเนาะ
แม่น เพิ่นบานนำละจ้ะ อีกดอกจ้า โอ้ย ห่างๆ นะท่านนี่ เห็ดแดงจ้า
ดอกงามเนาะ
เห็ดหายากคักเด้อจ้ามื้อนี้
แม่นครับ เอาครับผม บัดนี้ลงมาหาปลาล่างเด้อครับ ลงจากหลังภูลงมาแล้วครับผม นี่ครับ มาต่อปลาล่างเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ หลังภูก็บ่ค่อยมีเห็ดเนาะ
แม่นครับ หลังภูก็หาเห็ดยากยากครับพี่น้อง อึด
ๆ เอามาได้เห็ดแดง แดงสำหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ปลาล่างค่ะพี่น้อง
ไปครับ ลุ้นปลาล่างครับ บัดนี้สิมีเห็ดหยังให้เก็บอีกบ่ครับ มาสายๆ เนาะเมื่อกี้ ลงมาจากหลังภูครับผม
เห็ดดินจ้า
ขาวดินเนาะ
เห็นจ้ะ เอาแต่เห็ด
ขาวดินก็เล่มครับผม เห็ดขาวข้าวแป้งเนาะนี่เนาะ มันเป็นขาวดินเด้อครับ
จ้ะ เห็ดข้าวแป้ง
เห็ดข้าวแป้งจะดอกแข็งกว่าเนาะ
จ้ะ อีกจ้ะ ยังเหลือจุ่มไว้ให้แม่กิ๊กอีกตัวนี่พี่น้อง
แดงหนาเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเด้อครับแดงหนา
งามแฮงค่ะ
จุ่มแข็งดีครับผม
จ้ะ อีกจ้ะแดงหนาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ ดอกแดงๆงามๆคือเก่าครับ
จ้ะ
โอ้นี่ดอกนึงครับผม ที่เห็นนี่คือดอกเห็ด ดินจือเนาะเพิ่น
แม่นจ้ะ
ดินจือที่เกิดอยู่กับ
กินบ่ได้
งาไม้กินบ่ได้ครับผม บ่แม่นเห็ดบดเด้อครับ
นี่
อุ้ยนี่กำลังพ่นดินขึ้นมาเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นให้เขาสีเป็นอายุอ้าย
แม่น
อีกว่า
แม่น
กำลังงาม
กำลังโผล่ครับพี่น้อง
เอาทันเห็นดอกบานอยู่เนาะ
แม่นครับ
อู้อ้าย
สอดสอง
อุ้ยสามเลย แม่กิ๊กเขี่ยออกดอกหนึ่งอุ้ย
งามเนาะ
จ้า
นี่เด้อครับแดงหนาถ้าสมบูรณ์อีหลีเพิ่นจะออกสีจังซี่ครับ ออกแดงๆคือเห็ดกอนี่เนาะ
หน้าหนาวแฮงสีสวย
แม่นครับผม
แดงๆหน้าหนาวจ้ะโอ้โหงามเนาะ งามงามดอกนี่
ดอกนี้ก็งามเนาะขาขาวจนพูนเลย กำลังอีกเนาะ
กำลังจ้า เขื่อนผู้ว่าสินำเห็ดละโงกเนาะ
บ่มี
ผิดหวังเลยพี่น้อง
ผิดหวังเลยพี่น้องเห็ดปวกก็พอปานนั้นเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้หมดหลายเด้อเมื่อกี้ เร็วๆนะจ้า
กัดตะกล่อง
แม่นครับ
พอแต่เห็นดอกบานจ้า
บานหนึ่งเนาะคุณอีกไม่กี่แม่นเอาได้บ่
เห็นบ่ ไม่ได้จ้ะ
เป็นเชื้อ
ตรงนี้เอาได้
โอ้เขาไม่มีดอกบานพอได้เล่มอยู่แถวนี่ครับผม
เอาได้จ้ะ
มีจูมีบานเนาะ
จ้า อีกดอกหนึงจ้ะ แม่งกินขา ป้าดดอกนี้
งามคักเนาะ
งามคักจ้า
ดอกบานบ่เมื่อกี้
บานจ้า แม่งกินแต่ผิวเพิ่น นี่จ้ะ
ปาดดอกนี้งามเนาะเอา
งาม
กินได้นิดนึงเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ
อู้ดอกนี้งามเลย แดงจึ่งครึ่งเลย
จ้ะมันมีแมงกินเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าหังจุ่มหน่อยน้อยๆนึงมันบ่ทันใหญ่เนาะ
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแดงช้ำอ่ะ
แดงซ้ำเนาะ
จ้ะแต่ว่างามอยู่จ้ะ ดอกนี้จ้ะ จูมงามเหมือนกันเนาะ ดอกนี้กิ๊กแนมเห็นตะขาจ้ะที่แรก
เนาะ
เฮ็ดอันนี้ตัวนี้อ่ะ
ก็อ่าว
ก็อ่าวก็มนจ้ะ
ดอกแข็งดีครับ
ผึ้งขาวจ้ะ แกงได้จ้ะ อ้าวดอกนี้สมันคือสีสวยแท้จ้ะ สีงามคักจ้า โอ้ยสมาอยู่ไกลมองเพิ่นเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เด่นเนาะ
มองหมูดุดจ้ะ
อย่าแน่แต่บางเฮ็บเลยครับผม
เฮ็บลาย
ถ้าโมเด่นได้หลาย
จ้ะ
ไป
เอ้าเป็นเดียวกันจ้า โอ้ย ดอกนี่ค่ะพอตันคือดอกเสาเลย
แม่นครับ
เอ้าเห็นขาลายไป
แม่นครับ
โอ้ยงามค่ะ
ผึ่งขาลายครับผม โอ้มันผึ่งแดงนะครับผึ่งขาลายผึ่งบัดแอครับผม กลับบ้านครับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เปิดสุผู้สุคนครับหาทางกลับบ้านแล้วครับผม
ลมมาฝนสิมา
ลมมาคือฝนสิมากับปานนั้นครับผม ไปครับ ไปเบิ่งผลงานกับแม่กิ๊กอยู่รถพุ่นล่ะครับผมก็สิหาน้ำทางลงเมื่อนี่ครับผม ไปครับผม ไปครับไปเบิ่งผลงานพ่อกิ๊กแม่กิ๊กเลยครับผม
หาอย่างให้น้องนี้เนาะ
ว่าได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะครับไปสองหมายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจะเป็นเมื่อยคักขึ้นภูแล้วลงหลุม <laughs> ลงปลาลางนํครับ
เหนื่อยแอกแรกเลยค่ะ
ไม่แอกแหลกเลยแม่กิ๊กว่าครับผม
จ้าพี่น้อง
มาหอดรถแล้วครับ นี่ครับผม
ผลงานของเราจ้า ก็เป็นเห็ดแดงกอเนาะ
แม่นครับผม
แดงกอแดงหนา เผึ่งขาวเผึ่งไข่ค่ะ เผึ่งแดงข้ามนี่มีสองดอกด้วยค่ะดอกหนึ่งขาเนาดอกหนึ่งขาตันเนาะ
แม่นครับผม
ละโงกก็ได้สองดอกค่ะเบิดผู้
เนาะแม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าเฮ็ดก็หายากยากค่ะเฮ็ดปัวก็ได้ย่อมหนึงได้เนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ได้ย่อมหนึงหน่อยๆจ้าพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิว่ายไปแล้วล่ะจ้าเฮ็ดปวก
ครับผมเอาถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
จ้า ขึ้นมา จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้นะจ้าวันที่12 ตุลาคมปี66เมื่อกี้ก็พวกกี้ก็ฝากไว้น้ำอีกคลิปหนึงแล้วจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเมื่อกี้พาลุยจ้า เมื่อกี้ก็พอกี้ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านจ้าที่เขามาให้กำลังใจเมื่อกี้ก็พอกี้จ้า นี่ก็ฝนมาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง
แม่นครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมแม่กิ๊กพาลุยครับผม
เฮ็ดก็เริ่มหายากเขาก็บ่ได้เต็มตาเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมกลับบ้านครับผม